มิเกลอาร์เตตาผู้จัดการทีมชาวสเปนของอาร์เซนอลออกมายอมรับว่าพลพรรคปืนใหญ่โชคร้ายอย่างหนักที่พลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นปีที่ สาม ติดต่อกัน ทั้งที่ลูกทีมควรจะคว้าแชมป์ได้อย่างน้อย สอง สมัย สอง ฤดูกาลที่ผ่านมาแชมป์ตกเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนในปีนี้ลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์ไปครองได้เรียบร้อยแล้ว โดยปัจจุบันอาร์เซนอลรั้งอันดับ สอง แต่ยังไม่แน่ว่าพวกเขาจะรักษาตำแหน่งรองแชมป์ได้หรือไม่ เนื่องจากซีซั่นยังไม่จบ อาร์เตต้ากล่าวก่อนพาทีมบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัด สอง วันพุธนี้ว่าเราจะพยายามทำคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ แต่การคว้าแชมป์คือการอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม ในสถานที่ที่เหมาะสม ซึ่งลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ด้วยคะแนนที่น้อยกว่าที่เราทำได้ใน สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ในช่วง สอง ฤดูกาลหลังสุดนี้ เราควรจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกถึง สอง สมัย ดังนั้นคุณต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาด้วย ผมหวังว่าพรุ่งนี้เราจะถูกที่ถูกเวลาในปารีสเพื่อคว้าโอกาสเข้าสู่นัดชิงต่อ เราคว้าชัยชนะอีกเกมเดียวก็จะถึงรอบชิง เราไม่มีถ้วยอื่นให้ลุ้นแล้ว ดังนั้นจงอย่าพูดมาก เรามาทำผลงานในสนามให้ดีในวันพรุ่งนี้ตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และเมื่อเกมเริ่มต้น ผมหวังว่าเราจะอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดเพื่อชนะในเกมนี้
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN